สวัสดีครับไวยากรณ์ที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนไทยเนาะเพราะว่าภาษาไทยไม่มีเนาะรูปอดีตของคำคุณศัพท์นะครับในคลิปนี้จะเรียนรูปอดีตของคำคุณศัพท์นะและคลิปต่อไปนะคะเราก็จะเรียนรูปอดีตของคำคุณศัพท์อีกด้วยคลิปต่อไปสำคัญมากกว่าหน้านี้นะคะไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าคำคุณศัพท์อีนะคะมันยากก็เลยคลิปต่อไปนะคะมันสำคัญแต่ว่าเพื่อที่จะดูคลิปต่อไปนะคะต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับ ทบทวนคำกริยานะครับก็明日学校へ行きますแปลว่าพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนถ้าเรื่องพรุ่งนี้นะคะเราก็จะใช้รูปますรูปますเป็นรูปอนาคตหรือว่าสิ่งที่ทำเป็นประจำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรูปますแปลว่าจะไปนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อวานไปโรงเรียนเมื่อวานไปโรงเรียนใช้行きますไม่ได้เพราะว่าますใช้กับอนาคตกับสิ่งที่ทำเป็นประจำเท่านั้นแต่ว่าเมื่อวานนะครับไปโรงเรียนรูปอดีตเนาะภาษาอังกฤษก็มี go เป็น went ใช่ไหมครับภาษาญี่ปุ่นก็มีแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ยากเท่าภาษาอังกฤษเปลี่ยนますเป็นましたนะครับเปลี่ยนますเป็นましたก็จะเป็นรูปอดีตครับถ้าเป็นเรื่องการกระทำหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับก็จะต้องใช้รูปましたอดีตครับอันนี้เป็นคำกริยาเนาะเคยเรียนแล้วให้ในคำคุณศัพท์ก็มีรูปอดีตครับก็今日学校は静かですวันนี้นะครับโรงเรียนน่ะเงียบครับ です คือ verb to be นะครับภาษาไทยนะไม่มีเนาะวันนี้โรงเรียนเป็นเงียบนะครับคำว่าเป็นนะคะใส่ไหมก็ไม่ใส่ภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษมีอยู่เนาะภาษาอังกฤษก็คำคุณศัพท์รูปอดีตนะเปลี่ยน verb to be เป็นรูปอดีตใช่ไหมครับ is เป็น was อะไรเนี่ยภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกันเปลี่ยนですนี้นะครับเป็น verb to be อันนี้ให้เปลี่ยนเป็นรูปอดีตนะครับเมื่อวานโรงเรียนเงียบค่ะภาษาไทยนะเหมือนกันใช่ไหมครับแค่เปลี่ยนวันนี้เป็นเมื่อวานเฉยๆก็รู้ไม่ต้องผันเป็นรูปอดีตก็รู้อันนี้คือภาษาไทยแต่ว่าภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะครับต้องผันเป็นรูปอดีตด้วยโดยเปลี่ยน verb to be เป็นรูปอดีตซึ่งですเป็นでしたนะครับ静かですคือปัจจุบันนะครับเงียบ静かでしたคือในอดีตจุดหนึ่งนะครับเงียบปัจจุบันไม่รู้นะครับในอดีตจุดหนึ่งเงียบตรงนี้ก็อาจจะเงียบก็ได้หรือว่าตรงนี้ไม่เงียบแล้วก็ได้นะครับไม่เกี่ยวภาษาไทยนะครับไม่มีวิธีพูดแบบนี้บางครั้งรู้สึกนะว่าไม่สะดวกกว่าที่ภาษาไทยไม่มีรูปอดีตของคำคุณศัพท์เนาะสรุปคำกริยานะครับเปลี่ยนますเป็นましたส่วนคำคุณศัพท์นะก็เปลี่ยนですเป็นでしたนะครับก็เปลี่ยน verb to be เป็นรูปอดีตเหมือนภาษาอังกฤษครับและคำนามก็เหมือนกันให้今ตอนนี้ขณะนี้นะครับ弟は大学生ですน้องชายนะครับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยครับก็ปัจจุบันเนาะก็เลยใช้คำว่าですแต่ว่า先月までจนถึงเดือนที่แล้วน้องชายนะครับเป็นนักเรียนม.ปลายครับก็แสดงว่าเพิ่งเป็นนักศึกษาก็ตอนนี้นะครับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแต่จนถึงเดือนที่แล้วน้องชายเป็น นักเรียนมปลาย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อันนี้คือ is อันนี้คือ was ใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยน verb to be นะครับเป็นรูปอดีต ภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกัน เปลี่ยน verb to be ですนะครับเป็นรูปอดีต ซึ่งเป็นでしたですよね高校生でしたก็เป็นนักเรียนมปลายในอดีตจุดหนึ่งครับ ภาษาไทยนะครับ ในคำคุณศัพท์นะไม่ใส่ verb to be ด้านหน้าไม่มีรูปอดีตเนาะแต่ว่าเช่นผมบอกว่าこんにちは私はケイスケです私は日本人でしたพูดแบบนี้แปลว่าอะไร คือว่าตรงอดีตจุดหนึ่งนะครับฉันนะเป็นคนญี่ปุ่น แสดงว่าปัจจุบันนะไม่ใช่แล้ว แสดงว่าเป็นคนไทย มีความหมายแบบนี้ด้วย แต่ว่าภาษาไทยนะครับ พูดว่ายังไงดีอะผมเคยเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ เออ เคย ใช้คำว่าเคย เคยคือประสบการณ์เนาะแต่ก่อนฉันเป็นคนญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนี้เนาะเออภาษาไทยนะครับน่าจะไม่มีสำนวนแบบนี้ครับ ก็บางครั้งนะไม่สะดวกนะครับ แต่ว่ามาเราก็พอรู้ว่าจะพูดยังไงแทนครับ สรุปคำคุณศัพท์นะครับ ก็ですให้เปลี่ยนเป็นでしたก็จะแสดงอดีตได้ว่า大切ですคือปัจจุบันนะสำคัญ大切でしたคือตรงอดีตนะคะสำคัญ แต่ตรงนี้อาจจะไม่สำคัญก็ได้เนี่ยส่วนรูปปฏิเสธนะคะสำคัญ大切ですรูปปฏิเสธคือ大切ではありませんจำได้ไหมครับありませんเป็นคำแสดงปฏิเสธและก็อันนี้คือตัวเชื่อมใช่ไหมครับเคยอธิบายไปแล้วเรื่องสำคัญเนาะไม่ใช่ว่า大切ではありませんね大切ではありませんではคือตัวเชื่อมเฉยๆคำว่าไม่นะครับเป็นありませんครับแล้วここตรงนี้ปฏิเสธอดีตตรงอดีตจุดหนึ่งนะครับไม่สำคัญ แต่ว่าตรงนี้นะสำคัญจะพูดว่าอย่างไรดีให้大切ではありませんเปลี่ยนเป็นรูปอดีตเนาะใส่でしたเพิ่มครับก็ではありませんคือปัจจุบันนะไม่แต่ว่าありませんでしたนี่นะครับก็ตรงอดีตนะครับไม่แต่ตรงนี้นะครับอาจจะใช่ก็ได้ หรือว่าตรงนี้ไม่รู้ก็ได้ คนไทยนะใช้อันนี้ไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่าภาษาไทยนะไม่มีวิธีพูดแบบนี้ ตรงอดีตจุดหนึ่งนะครับไม่จุดๆๆนะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ครับ เช่นเมื่อวานนะคะฉันไปวัดที่มีชื่อเสียงมานะครับ แต่พอดีจัดเทศกาลก็เลยไม่เงียบเลยเนี่ยจะพูดว่าอย่างไรก็静かではありませんでしたครับก็ไม่ได้พูดถึงปัจจุบันเนาะก็เมื่อวานไปวัด แล้วก็เมื่อวานนะครับไม่เงียบ ปัจจุบันนะไม่รู้อาจจะเงียบก็ได้หรือว่าไม่เงียบก็ได้ แต่ไม่ได้พูดถึงปัจจุบัน ตอนที่ฉันไปวัดเมื่อวานนะครับไม่เงียบ ดังนั้นต้องใช้รูปปฏิเสธอดีตคือ静かではありませんでしたนี่นะครับก็ใช้อยู่นะ แต่ว่าภาษาไทยก็เมื่อวานไปวัดแต่ไม่เงียบเลยอ่ะจัดเทศกาลตรงนี้ไม่เงียบ เมื่อวานไม่เงียบ ก็ภาษาไทยนะไม่ซีเรียสเนาะไม่มีรูปอดีตครับเพราะว่าไม่มี verb to be กับคำคุณศัพท์แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษนะครับมีปฏิเสธอดีตด้วย มีอดีตด้วย เพราะฉะนั้นคนไทยนะครับต้องชินครับอ่ะแค่นี้ครับวันนี้ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับคำกริยานะますเป็นましたคำคุณศัพท์ก็ですเป็นでしたคำนามก็เหมือนกันですเป็นでしたเหมือนกันนะครับก็ありませんนะครับรูปอดีตปฏิเสธคือありませんでしたใส่でしたเพิ่มนะครับありませんありませんでしたนะครับใช้บ่อยก็จะจำได้นะครับมาบางคนนะครับน่าจะเขียนไดอารี่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะもうไดอารี่นะมีประโยชน์อยู่แล้วครับคนที่เรียนภาษาทางประเทศนะครับเขียนไดอารี่นะมันมีประโยชน์มากๆอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่เรียนรูปอดีตนี้นะครับน่าจะต้องเขียนไดอารี่ไดอารี่นะครับมันใช้แต่รูปอดีตใช่ไหมวันนี้นะไปดูหนังหนังสนุกมากเลยとかวันนี้ได้กินซูชิแต่ซูชิร้านนั้นนะไม่อร่อยเลยก็เป็นรูปอดีตหมดเลยใช่ไหมครับไม่อร่อยสนุกมากอันนี้นะครับก็เรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้รูปอดีตดังนั้นถ้าจะเขียนไดอารี่ทุกวันนะครับพวกเราก็น่าจะชินกับรูปอดีตด้วยนะครับลองทำดูครับครับวันนี้นะครับก็ได้เรียนรูปอดีตของคำคุณศัพท์นะนะครับแต่ต่อไปเราก็จะเรียนรูปอดีตของคำคุณศัพท์อีทำให้ผู้เรียนภาษาญี่ปุ่นปวดหัวครับเดี๋ยวจะรู้ครับสู้ๆนะครับはいじゃあ終わります。สวัสดีครับさようなら。